คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
คุณไคจัว เราจำเป็นต้องรู้โน้ตบนคอกีตาร์ไหมครับพี่ถ้าเล่น blues รู้โน้ตจำเป็นบนคอกีตาร์จำเป็นต้องรู้ไหม จำเป็นต้องรู้ไหม ผมใช้คำว่าไอ้นี่ดีกว่า ไม่จำเป็นก็รู้ก็เล่นได้ แต่ถ้ารู้ก็ดี ถ้ารู้ก็ดี คือหมายถึงว่าเราอย่าเอาความที่ อย่าเอาการที่แบบว่าเราต้องจำ มาเร่งรัดในการที่แบบเฮ้ยต้องรู้บนโน้ตก่อนแล้วค่อยเล่นเนี่ยนี่ไม่ใช่ คือเล่นไปเลยเล่นไปเลยแล้วเดี๋ยวจะรู้โน้ตทีหลังก็ได้ หมายถึงว่าเวลาเรารู้โน้ตเนี่ย สมมุติว่าอ่ะหลักการง่ายๆของเราทุกคนเนี่ย คือพวกเราทุกคนพวกเรารู้ทุกคนอยู่แล้วทุกคนตั้งสายเป็นถูกป่ะทุกคนรู้เสียงสายเปิดอยู่แล้วใช่ไหมก็คือ E A D G B E ทุกคนรู้อยู่ใช่ไหม แล้วทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วข้างบนคืออะไรใช่ไหม E F G A B C D E ถูกป่ะทุกคนจะรู้ลักษณะนี้ฉะนั้นทุกคนรู้สาย6ปุ๊บทุกคนก็จะรู้สาย1เว้ยสาย1กับสาย6สายเหมือนกันก็คือ I F G A B C D E ฉะนั้นพอเรารู้ปุ๊บเนี่ย เราก็ทำได้แล้วเราก็สมมุติว่านี่คือ G แล้วเราเล่นคู่8อันนี้ก็ G ไงเนี่ยแน่นอนเล่นโน้ต G ฉะนั้นเราลงไปอีกคู่8อีก นี่ก็โน้ต G แล้ว A นี่ A นี่ A เห็นนะ เราก็ได้ละฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าเราจะหามันก็เทียบอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเรารู้ C เราจับคอร์ด C ได้เราก็รู้ตรงนี้รู้ C ก็นี่ C ไงเราก็ได้ C แหละC เทียบ C เฮ้ย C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  อย่างเงี้ยที่รู้นี่คืออะไรรู้ไหม ไอ้นี่ ไม่ได้รู้นะว่าตรงนี้คือ C คือฟังเสียงเอา <laughs> ฟังเสียงเอาก็ได้สมมติ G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  D นี่ดีก็คือก็ฟังเสียงเอาก็ได้ฉะนั้นไอ้คำว่ารู้ฉะนั้นไอ้คำว่ารู้โน้ตของกีตาร์เนี่ยมันแบ่งไปสองอัน ผมมักจะพูดอยู่บ่อยๆก็คือ ถามว่า ถ้าคุณรู้จักคนสมมุติว่าคุณไปนั่งอยู่ร้านเหล้าเนี่ย นั่งกินเหล้าอยู่ในร้านเนี่ย แล้วคุณเจอคนคนหนึ่ง โหแบบมาคุยกันชนแก้วด้วยคุยกันมาคุยอย่างเดียวรู้เลยเมียมันเป็นใครยังมีปัญหาอะไรมันทะเลาะกับใครมามันเมียมันมีชู้หรืออะไรก็แล้วแต่รู้หมดเลยไม่เคยถามชื่อกันเลยนะ ใช้เวลาในการที่แบบเจอมันเจอมันบ่อยเลยเจอแม่งทุกวันที่ไปกูเจอมันตลอดไอ้เนี่ย ไม่เคยถามชื่อเลยกับอีกครั้งกับอีกแบบนึง ไปเจอกันครั้งแรกถามชื่อเลยชื่ออะไรอ๋อรู้จักชื่อชื่อ C นะชื่อ E ชื่อ D ชื่อ F ชื่อ A B อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเลยก็คุยกันนะชนแก้วคุยนิดหน่อย แล้วก็จบ ถามว่าไอ้คำว่ารู้จักเนี่ยอันไหนคือรู้จักกว่ากัน ใช่ไหมเหมือนสมมติว่าคุณรู้จัก G คุณรู้จัก A บนคอกีตาร์แต่คุณรู้หรือไม่ว่า <coughs> มันน้ำเสียงมันเป็นแบบไหนมันคือตรงนั้นด้วยเพราะว่า ไอ้คอไอ้กีตาร์แต่ละตัวน้ำเสียงของ A ของกีตาร์แต่ละตัวมันก็ต่างกัน น้ำเสียงA เห็นนะเสียงก็ต่างกันละ เนี่ยเสียงมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย อันนี้ทึบๆอันนี้ใสๆ เนี่ยนะ เนี่ยมันคืออันนี้คือรู้จักคือตรงนั้นแต่ถ้าถามว่าให้รู้จักอะรู้จักแบบเนี้ยสำคัญกว่าจำเป็นต้องรู้จัก แต่ถ้ารู้จักว่า A หรือว่า C หรือว่า G หรือว่า C หรือว่า B หรืออะไรเงี้ย ไม่เท่าไหร่แต่รู้ก็ดีแต่ผมเชื่อว่าเล่นๆไปจะรู้เอง ที่ผมมองออกผมก็ดูรู้นะว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันเป็นเพราะ มันเล่นบ่อย แล้วมันก็รู้ค่อยๆจำไปทีละอันทีละอันทีละอันไปเองโดยที่เราไม่ได้รู้สึกแบบโหต้องมาท่องว่า C D E อะไรไม่ได้เป็นแบบนั้น
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วยโดเนทตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็น ทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ